ทุเรียนราชาผลไม้ไทยด้วยรูปลักษณ์ที่แตกต่าง ล้อมรอบด้วยหนามแหลม แถมรสชาติและรสสัมผัสก็ไม่เหมือนกับผลไม้ชนิดอื่นๆ และกลิ่นที่คนโปรดปรานรู้สึกหอมหวนชวนกิน แม้บางคนที่ไม่ค่อยจะชอบ จะมองว่าเป็นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ก็ตาม แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์ของทุเรียนที่ทำให้ราชาผลไม้ชนิดนี้ กลายเป็นผลไม้ที่ครองใจผู้คนที่ได้ลิ้มลองจากทั่วทุกมุมโลก และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของไทยก็คือ เราครองแชมป์เป็นประเทศที่ส่งออกทุเรียนสดไปยังต่างประเทศมากที่สุดในโลกค่ะ ด้วยตัวเลขการส่งออกไตรมาสแรกของปีนี้ชี้ให้เห็นชัดเจนเลยว่าโควิด -19 ไม่สามารถทำอะไรทุเรียนไทยได้จริงๆ เพราะถ้าไปเปิดตัวเลขการส่งออกจากศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์ โดยความร่วมมือจากกรมศุลกากร ช่วง 3 เดือนแรกของปี 64 ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม เรามีมูลค่าส่งออกทุเรียนรวมกว่า 6,304 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีอัตราการขยายตัวการส่งออกหดตัวลงกว่าปีที่แล้วเล็กน้อย แต่ปรากฏว่าในบางประเทศยอดส่งออกทุเรียนกลับเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่าจับตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มประเทศอาเซียนพลัส 3 อย่างที่เรารู้กันว่าตลาดส่งออกทุเรียนอันดับหนึ่งของไทย คือประเทศที่เราใกล้ชิดสนิทสนมอย่างจีนค่ะ คนจีนชอบทานทุเรียนรวมถึงผลิตภัณฑ์แปรรูปจากทุเรียนกันเป็นชีวิตจิตใจ ส่งผลให้ไตรมาสแรกของปีนี้ จีนยังครองแชมป์นำเข้าทุเรียนสดไทยมากสุดเป็นอันดับหนึ่ง โดยตัวเลขมูลค่าส่งออกสูงถึง 5,534 ล้านบาท ทำลายสถิติของปีที่แล้ว สูงขึ้นจากไตรมาสแรกของปี 63 ที่ตอนนั้นจีนนำเข้าทุเรียนไทยอยู่ที่ 5,053 ล้านบาท เมื่อเปรียบเทียบกับปีนี้ มูลค่าส่งออกเพิ่มขึ้นมา 14% คิดเป็นสัดส่วน 88% ของการส่งออกทุเรียนสดทั้งหมดของไทย อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้การส่งออกทุเรียนสดของไทยไปจีนขยายตัวอย่างต่อเนื่อง เพราะปีนี้เป็นปีแรกที่จีนเริ่มยกเว้นภาษีนำเข้าทุเรียนสดให้ไทย ภายใต้ความตกลงการค้าเสรี FTA อาเซียนจีน ที่ช่วยทำให้ทุเรียนไทยมีศักยภาพด้านการแข่งขันมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับประเทศอื่นๆก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะคุณผู้ชม ตามหลังจีนมาติดๆเป็นอันดับ 2 ก็คือฮ่องกง ต่อด้วยอีกหนึ่งประเทศอาเซียนอย่างเวียดนามค่ะ อันดับ 4 ก็คือสหรัฐอเมริกา ต่อด้วยญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย นอร์เวย์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และประเทศอันดับ 10 ที่ไทยส่งออกทุเรียนไปมากที่สุดก็คือประเทศรัสเซียค่ะ เห็นไหมคะว่าทุเรียนไทยถูกส่งต่อกระจายไปยังแทบทุกทวีปทั่วโลก การันตีถึงความนิยมระดับสากลเลยทีเดียว และดูเหมือนว่ากระแสความนิยมของทุเรียนมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามบทวิเคราะห์ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ร่วมกับสถาบันทุเรียนไทย เปิดเผยว่า 10 ปีที่ผ่านมาทั่วโลกส่งออกทุเรียนเพิ่มขึ้น 48.3% จาก 521,028 ตัน ในปี 2554 เป็น 770,000 กว่าตัน ในปี 2563 โดยแนวโน้ม 5 ปีข้างหน้าจากนี้ ระหว่างปี 2564 ยาวไปจนถึง 2568 โลกจะส่งออกทุเรียนเพิ่มขึ้น 134.5% เป็น 1,800,000 ตันค่ะ และประเทศไทยครองแชมป์อันดับหนึ่งมาโดยตลอด โดยคาดว่าในปี 2568 ไทยจะส่งออกทุเรียนมากถึงกว่า 1 ล้านตัน คิดเป็นสัดส่วน 57.65% ตามด้วยเวียดนามและมาเลเซีย ขณะเดียวกันในอีก 5 ปีข้างหน้าค่ะ จีนจะยังคงเป็นผู้นำเข้าทุเรียนรายใหญ่ของโลก นำเข้าทุเรียนเพิ่มขึ้น 95.1% จากปี 2563 เป็น 938,000 กว่าตัน รองลงมาก็คือฮ่องกงและประเทศผู้นำเข้ารายใหม่ที่น่าจับตามองหนีไม่พ้นประเทศในแถบอาเซียนค่ะ ทั้งเกาหลีใต้และไต้หวัน ถึงปริมาณนำเข้าจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่อัตราการนำเข้าขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ทีนี้พาคุณผู้ชมมาโฟกัสกันที่ตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของเราอย่างประเทศจีนกันหน่อยค่ะ ที่ตัวเลขการส่งออกสูงขึ้นต่อเนื่องในแทบจะทุกปี กระแสตอบรับที่ชาวจีนมีต่อทุเรียนไทยก็ไม่เคยจะแผ่วลงไปเลย คนจีนเรียกทุเรียนว่าหลิวเหลียน พวกที่ชอบทานทุเรียนเป็นชีวิตจิตใจเขาเรียกกันว่าหลิวเหลียนขวาง แล้วอะไรกันนะ ที่ทำให้คนจีนชอบทานทุเรียนกันมากขนาดนี้ ข้อมูลจากเพจ Go China ระบุค่ะว่า คนจีนส่วนใหญ่เขาเชื่อกันว่า ทุเรียนเป็นของบำรุงสุขภาพชั้นดีเยี่ยม อุดมไปด้วยวิตามิน A B C แถมยังมีโปรตีนและแร่ธาตุซึ่งเชื่อว่ามีประโยชน์มากกว่ามะม่วงหรือว่าผลไม้รสชาติอร่อยๆทั่วไปอีก โดยเฉพาะคนกวางตุ้งค่ะ เชื่อว่าทุเรียนบำรุงร่างกายได้ ถึงกับมีการเปรียบเปรยด้วยนะคะว่า ทานทุเรียน1ลูกเนี่ยเท่ากับทานไก่ถึง3ตัว บางก็ว่าทุเรียนเป็นผลไม้บำรุงสำหรับคนหลังคลอด ช่วยฟื้นฟูพลังงานได้ดี และยังเชื่อด้วยค่ะว่าสำหรับผู้ชายแล้ว ทุเรียนมีคุณสมบัติบำรุงไต แถมช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศได้อีกด้วย นอกจากนี้แต่โบราณยังมีบันทึกในตำรายา เปิ๋นเฉากังหมู่ ซึ่งเป็นตำรายาโบราณของจีนว่า ทุเรียนสามารถใช้เป็นยาได้ รสชาติหวาน ไม่มีพิษ รักษาอาการท้องร่วง โดยการระบาดของโควิด -19 ก็ไม่ได้ส่งผลต่อการส่งออกทุเรียนไปจีนเลยอย่างที่บอกไป แถมปีนี้ก็ยังมีกระแสตอบรับเป็นอย่างดี เพราะว่าเราสร้างความเชื่อมั่นให้บรรดาประเทศที่เราส่งออกค่ะว่า ทุเรียนไทยปลอดภัยจากโควิด -19 ตามมาตรฐานขององค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือว่า FAO โดยเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้ ที่เมืองซีอานมณฑลซานซีของจีน ทุเรียนไทยจากจังหวัดจันทบุรีจำนวน 25 ตัน หรือ 11,200 ลูก ทำสถิติถูกสั่งจองออนไลน์ล่วงหน้าหมดภายในเวลาเพียงแค่ 45 นาทีเท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต่อให้จะชื่นชอบทุเรียนมากขนาดไหน ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าทานมากจนเกินไปอาจทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้ โดยเฉพาะกลุ่มที่มีโรคประจำตัว เพราะว่าทุเรียนเป็นผลไม้ที่จะส่งผลต่อปริมาณน้ำตาลและไขมันในร่างกายเรา ทานแบบกำลังพอดี หรือควบคู่กับผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็นอย่างมังคุดก็ได้เหมือนกันค่ะ